สิวหัวหนองถ้าเราไม่กดมันจะขึ้นใหม่ไหมคะ จริงๆแล้วนะครับเวลาที่เราเป็นสิวอักเสบใหญ่แล้วนะคะนุชาจะไม่ค่อยกดเองเพราะว่ามันมีความเสี่ยงทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นได้ แล้วก็ทำให้เกิดแผลเป็น แล้วก็มีปัญหาเรื่องหลุมสิวตามมา แต่ถ้าเรานะครับไม่เชี่ยวชาญแล้วก็เราไปกดเองมันก็จะมีความเสี่ยงแบบนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าเราอ่ะคุณหมอฉีดลดการอักเสบนะครับแล้วก็อาจจะไปกดออกถ้าเราเนี่ยมีกรณีที่เป็นสิวอุดตันใต้ผิวอยู่ด้วยสองแบบนะหนึ่งถ้าเราอ่ะใช้ยาแต้มสิวไปส่วนมากแล้วถ้าเป็นสิวหัวหนองมันจะยุบประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าเราอ่ะทาแล้วยุบแล้วก็มันไม่มีแบบอุดตันใต้ผิวก็ก็แล้วไป แต่ถ้าเราทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยุบเลย มันก็ยังมีลักษณะของหัวหนองเป็นสิวอยู่ประมาณสองวันเนี่ยมันไม่ดีขึ้นใช่แนะนำนะครับให้พบแพทย์เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยฉีดเพื่อลดการอักเสบนะครับแล้วก็ถ้าเรามีสิวอุดตันที่ใต้ผิวจริงๆ คุณหมออาจจะสะกิดตรงหัวสิวนะครับแล้วก็ทำการกดสิวอุดตันตรงนั้นนะออกได้ แต่ถ้าเราปล่อยไว้เรื้อรังนะครับมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดหลุมสิวตามมารอยแดงรอยแผลเป็นรอยดำนะครับซึ่งมันยากมากๆแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการลุกลามเพิ่มขึ้นของจำนวนสิวนะครับแล้วก็ทำให้เกิดรอยแดงๆเนี่ยสิวแบบที่มันใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าเรานะคะมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบเยอะๆนะครับควรที่จะรีบรักษาแล้วก็ควบคุมนะครับดูแลแล้วก็พยายามปรับการกินการนอนหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นการเกิดสิวด้วยนะครับแล้วก็ช่วงที่เราเนี่ยเป็นสิวอักเสบควรที่จะเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันผลัดเซลล์ผิวนะครับหรือว่าทำให้เกิดการระคายเคืองผิว จะสามารถช่วยลดการระคายเคืองผิวลดการกระตุ้นการอักเสบได้ครับส่งกำลังใจให้นะและเจอกันครับ